ไม่ว่าท่านจะอ่อนคณิตแค่ไหนนะครับถ้าอยู่ในเซตนี้นะในคลิปชุดนี้เนี่ยซึ่งมีทั้งหมดสามสิบตอนจะทำทุกวันทุกวันทุกวันจนครบสามสิบตอนนะครับจะอธิบายอย่างละเอียดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยครบสามสิบตอนพื้นฐานทางคณิตศาสตร์จะดีขึ้นนะเอาไปเอาแนวข้อสอบมาทำทำข้อสอบเก่าแล้วเข้าสอบเนี่ยจะมีมีลุ้นในการสอบผ่านแล้วนะครับเราจะอยู่กันที่เซตของข้อสอบกพนะครับซึ่งมันเป็นเหมือนกับแม่แบบของข้อสอบครูผู้ช่วยของข้อสอบเอ่อท้องถิ่นของข้อสอบกทมนะกพเนี่ยได้มาตรฐานสุดแล้วนะครับทีนี้ เรื่องนี้ที่เห็นเนี่ยมันคือเงื่อนไขสัญลักษณ์แต่จริงๆมันจะยาวกว่านี้นะแต่ว่าผมตัดมาเฉพาะส่วนที่สำคัญนะครับเฉพาะเรื่องที่ต้องการจะเหมือนพูดเพื่อเป็นการปูพื้นให้ด้วยนะครับ ถ้าใครดูมาตั้งแต่ตอนต้นนะ จะสังเกตว่าสองคลิปที่ผ่านมานะครับก็คือตอนที่สี่กับตอนที่ห้าจะเน้นปูพื้นในเรื่องของเศษส่วนแล้วก็โยงเอาไปทำกับอนุกรมบ้างวันนี้จะโยงเอามาทำกับเงื่อนไขสัญลักษณ์บ้างนะครับแบบนี้ถือเป็นข้อที่หลายคนทำไม่ได้จะเรียกว่าเป็นข้อยากก็ได้ของเงื่อนไขสัญลักษณ์แต่ถ้าเราเข้าใจในเรื่องของพื้นฐานเศษส่วนซึ่งเพิ่งติวไป เพิ่งติวไปเมื่อสองตอนที่แล้วเนี่ยเราจะทำข้อนี้ได้แล้วนะครับเอ๊ะข้อนี้ทำยังไงดูก่อนนะ ตรงนี้คือเงื่อนไขที่เขาถามนะครับกำหนดเงื่อนไขมาให้แบบนี้แล้วเขาบอกว่าตัวแปรเนี่ย A B C เนี่ยมีค่ามากกว่าศูนย์นะแล้วอยากทราบว่าตรงนี้จริงหรือไม่นะครับตรงนี้มันก็คือข้อสรุป ให้เราพิสูจน์นะครับว่าไอ้ที่เขาพูดเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงหรือพิสูจน์ไม่ได้นะครับพิสูจน์ไม่ได้ก็คือตอบว่าไม่แน่ชัดหาค่าไม่ได้อย่างแน่ชัดนะไม่สามารถตอบได้อย่างแน่ชัด นะทีนี้จะมีวิธีทำอย่างไรนะครับก่อนอื่นผมลอกโจทย์ก่อนนะครับ เงื่อนไขเนี่ยคือ c สามนะ c ส่วนสามมากกว่า b ส่วนสองนะแล้วก็ มากกว่า a ถูกไหมครับทีนี้ข้อสรุปที่เขาถามเนี่ยเขาถามว่า c บวก b นะน้อยกว่า ห้า เอ ใช่ไหม นะตรงนี้คือเงื่อนไข นะครับตรงนี้คือข้อสรุป นะตรงนี้คือข้อสรุป นะครับตรงนี้คือข้อสรุปนะ เวลาเราจะพิสูจน์ข้อสรุปอะครับเราต้องเอาตัวเงื่อนไขมาพิสูจน์นะเดี๋ยวผมเขียนตรงนี้ใหม่ดีกว่า เขียนให้ตัวเงื่อนไขมันอยู่ข้างล่างดีกว่าจะจะมองได้ง่ายกว่า นะครับจะมองได้ง่ายกว่า อ่า ทีนี้เราจะพิสูจน์ยังไงนะถ้าถ้าถามแบบเป็นคู่บวกแบบนี้ครับวิธีการพิสูจน์ในวงการคณิตศาสตร์เขาทำกันก็คือเขาจะจับคู่ครับเอาตัวนี้กับตัวนี้มาจับคู่กันก่อน นะทีนี้ทีนี้ลองมองในเงื่อนไข นะเงื่อนไขเนี่ยมันเป็น C แต่มันติดส่วนด้วยมันเหมือนเหมือนเหมือนเป็นแบบมีลูกติดอ่ะเออเราจะแต่งงานกับคนที่มีลูกติดเราต้องเอาลูกเขามาด้วยถูกไหมเรา เราเราจะเลือกแต่แม่เขาไม่ได้เราจะเลือกแต่พ่อเขาไม่ได้เนาะ อย่างเงี้ย C ส่วนสามนะครับแล้วก็ A อันเนี้ยมัน ห้า เอ แต่อันนี้มัน A เฉยๆไม่เป็นไรเอาเท่าที่เท่าที่มันจะมีอ่ะนะเอามาตั้งจับคู่หากันนะครับลองหาซิว่า C ส่วนสามเนี่ย มัน มากกว่าหรือน้อยกว่า A เอาแค่นี้ก่อนนะครับนี่คือคู่แรกนะหลายคนก็จะติวไปแล้วใช่ไหมตอนที่ติวปูพื้นฐานเงื่อนไขสัญลักษณ์นะครับมันจะมีเรื่องของการยุบรวมถูกไหมถ้าพุ่งไปในทิศทางเดียวกันแบบนี้พุ่งไปในทิศทางเดียวกันปื๊ดเนี่ยแล้วสัญลักษณ์เหมือนกันเนี่ยปื๊ด พุ่งไปในทิศทางเดียวกันเนี่ยตอนที่เรา ติวมาแล้วเราก็จะรู้แล้วใช่ไหมว่ามันคืออะไรครับมันก็คือสรุปได้ว่าเป็นเครื่องหมายแบบนี้พูดง่ายๆว่า C ส่วนสามมากกว่า A นะอ่านี่คือหนึ่งคู่แล้ว ต่อไปอีกหนึ่งคู่ที่เราจะสรุปกันนะครับก็คือคู่นี้ คู่ B กับ A บ้างนี่เราก็สรุปอีกคู่หนึ่งคู่ B กับ A นะทีนี้ลองมาดูตัวเงื่อนไขนะเงื่อนไขมันเป็น B แบบมีลูกติดอ่ะมันเป็น B B ส่วนสอง A มันไม่ใช่ ห้า เอ มันเป็น A เฉยๆก็ไม่เป็นไรเราก็จับคู่เท่าที่เราจับได้ นะครับเราก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ B ส่วนสอง นะแล้วก็โอ้ตรงนี้มันมันไม่ต้องหามันมันติดกันชัดเจนอยู่แล้วไม่ต้องยุบรวมใดๆทั้งสิ้นมันบอกเราชัดเจนอยู่แล้วมากกว่า A นะอ่ะแล้วทีนี้เอ๊ะจะเราจะทำยังไงอ่ะพี่มันมันมันได้แค่นี้แล้วอ่ะมันไม่ได้เป็น C บวก B บวก ห้า เอ สักทีนะก็เอาหลักในเรื่องของสมการพื้นฐานมาใช้อีกแล้วสมการเศษส่วนพื้นฐานนะครับหลักการจำได้ไหม ดูนะ เราต้องการ C เฉยๆเนี่ยเราต้องการ C เฉยๆตรงนี้ยังไม่ต้องดูตรงนี้ก่อนเราต้องการ C เฉยๆไม่ต้องการ C ส่วนสามเอ๊ะเราทำยังไง วิธีการก็คือเราก็หาตัวสามมาคูณ เพราะอะไรครับตัวนี้มันหารอยู่ไง ถูกไหมพอเอาสามมาคูณมันก็จะได้ตัดกันเองสามหายไปเหลือเหลือ c ตัวเดียว ผมถามว่าถ้าทำแค่นี้ผมทำถูกไหมลองทบทวนพื้นฐานที่เรียนกันมา ไม่ถูกเพราะว่าอะไรครับหลักการนี้เราใช้หลักการบวกลบคูณหารตลอดคำว่าตลอดคืออะไรคุณต้องทำเอาสามมาคูณตัวนี้ด้วย นะเอาสามมาคูณตัวนี้ด้วยคุณจะมาเลือกที่รักมักที่ชังไม่ได้นะครับคุณจะคูณแค่ฟากเดียวไม่ได้คุณต้องคูณมันทั้งสองฟากแค่นี้เองเราก็จะได้เท่ากับ c มากกว่า สาม เอ จบแล้วนะสำหรับฟากนี้จบแล้วเดี๋ยวเราไปทำอีกฟาก นะครับเช่นเดียวกันฟากนี้เราอยากได้ b ตัวเดียวเพื่อให้มันตรงกับสิ่งที่ข้อสรุปเขาถามทำยังไงให้ได้ b ตัวเดียวให้ได้ b ตัวเดียวก็เหมือนกันครับเอาสองมาทำการ คูณ นะทีนี้เมื่อกี้ผมใช้วิธีเหมือนกับเอาสามมาคูณทั้งสองฝั่งใช่ไหมตามหลักนะครับอันนี้ผมเปลี่ยนวิธีอธิบายใหม่แต่มันคือหลักการเดียวกันนั่นแหละผมจะใช้วิธีการอธิบายว่า ย้ายสองตรงนี้สองมันหารอยู่ใช่ไหมก็ย้ายสองไปฝั่งนี้ไปคูณ แล้วเมื่อมันย้ายไปแล้วมันก็หายไปนะครับมันก็จะได้เท่ากับ b มากกว่า สอง เอ นะถึงแม้จะใช้วิธีอธิบายคนละวิธีแต่มันก็คือเรื่องเดียวกันอ่ะเพื่อเป็นความละเอียดในการติวนะครับเดี๋ยวอธิบายให้แบบนี้ทวนให้อีกรอบหนึ่งนะเหมือนกับอย่างเงี้ยครับหนึ่งส่วนสองอย่างเงี้ย นะหนึ่งส่วนสองแล้วก็เท่ากับเท่าไหร่ดี เท่ากับเอ่อ a นะ อย่างเงี้ยแล้วผมอยากย้ายสองไปฝั่งนี้ ย้ายสองไปฝั่งนี้ เวลาย้ายเนี่ยตรงนี้เป็นหารย้ายมาฝั่งนี้ผมก็ต้องเอามาคูณนะครับก็กลายเป็น สอง เอ เพราะฉะนั้นมันก็จะเขียนได้ว่า หนึ่งนะเท่ากับ สอง เอ นะ หรือถ้าวิธีเดียวกันแต่อธิบายคนละรูปแบบนะครับหนึ่งส่วนสองเท่ากับเท่ากับ a ผมจะอธิบายแบบนี้ก็ได้ก็คือหาสองมาคูณ สองฝั่ง นะครับเพราะเมื่อสองมาคูณสองฝั่งสองตรงนี้ก็ตัดสองมันก็เหลือ หนึ่งเท่ากับสองคูณ a ก็ได้ สอง เอ เนี่ยไม่ว่าจะอธิบายแบบไหนมันก็คือเรื่องเดียวกันคือคุณจะมองว่าหาเลขมาคูณทั้งสองฝั่ง ก็ได้หรือคุณจะมองว่าย้ายเลขตัวนี้ไปอีกฝั่งหนึ่งก็ได้มันคือเรื่องเดียวกันของหลักสมการนะครับสมการอสมการเนี่ยมันคือ เรื่องเดียวกันที่จะอธิบายว่ามันคือแบบไหนนะอ่ะตรงนี้ย้ำนะเอ๊ะเราพี่รู้ได้ยังไงว่าเอาสามมาคูณน้องดูเป้าหมายเดิมมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมเราอยากจะให้ c มันหายไปเพื่อให้มันตรงกับตัวข้อสรุปแล้วเลขอะไรล่ะที่จะทำให้สามเออไม่ใช่ c หายไปขอโทษเลขอะไรล่ะที่จะทำให้สามข้างล่างหายไปได้ก็คือเลขสามนะครับเอาเลขสามมาคูณนะครับ เพราะว่าเวลาคูณมันก็จะตัดกันได้ตัวหารกับตัวคูณตัดกันและเมื่อสามคูณฝั่งนี้ก็เอาสามมาคูณอีกฝั่งตามหลักบวกลบคูณหารตลอดที่เราได้ปูพื้นไปอย่างละเอียดแล้วตอนก่อนหน้า แค่นี้นะครับ ข้างนี้ก็เช่นเดียวกันนะข้างนี้ถ้าจะมองว่าเอาสองมาคูณตัวบนแล้วก็เอาสองมาคูณอีกฝั่งหนึ่งเอ่อสองมาคูณฝั่งซ้ายสองมาคูณฝั่งขวาก็ได้แล้วสองก็ตัดสองมันก็จะได้ b มากกว่า สอง เอ หลักการเดียวกันอยู่ที่ว่าจะอธิบายแบบไหนนะครับนะอ่ะ จบแล้วจบยังไงวะ <laughs> ยังไม่เห็นจะจบเลย ก็เมื่อกี้เราจับแยกคู่อย่างนี้ใช่ไหมแยกคู่เพื่อคิด ทีนี้เราก็รวมคู่สิ C กับ B เอามาบวกกัน เอามาบวกกันเพื่อให้มันตรงกับข้อสอบไง ข้อสอบมันเป็น C บวก B ถูกไหมคุณเอา C บวก B นะครับ มันก็จะกลายเป็น C บวก B เครื่องหมายตรงนี้ ก็เอามาผสมกันสองตัวนี้เอามายุบรวมกันได้ว่าอะไรครับ ก็ได้เครื่องหมายแบบนี้ สองตัวนี้เอามายุบรวมกันมันก็ได้เครื่องหมายแบบนี้นะครับ เพราะมันมันหันไปในทางเดียวกันอ่ะมันยุบรวมกันมันก็ได้เครื่องหมายเดิมของมัน นะครับ ต่อมาตัวนี้ตัวนี้ตัวหลัง เอามันมายุบรวมกัน หน้าตามันเหมือนกันมันเป็นเผ่าเดียวกันถูกไหมจำได้ไหมที่เคยสอนตอนน่าจะตอนแรกเลยแหละ เผ่าเดียวกันที่มันเป็น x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  อ่ะ หลาย x หก x ก็รวมเป็นก็รวมเป็นเท่าไหร่ครับ ก็รวมเป็น x หกตัวก็รวมเป็น หก x แบบเนี้ยนะครับเนี่ยมันเป็น A เหมือนกัน หน้าตาเหมือนกันเป็นเผ่าเดียวกันเหมือนเหมือนเป็นลุงตู่ลุงตู่แยกปาง <laughs> นี่ลุงตู่หน้าบึ้งอันนี้ลุงตู่หน้ายิ้มมันก็รวมกันซะหน้าตาเดียวกันเนี่ยมันเป็น A เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นมันก็กลายเป็น สาม เอ บวก สอง เอ นะ อ่ะทีนี้ C บวก B มากกว่า สาม เอ บวก สอง เอ เป็นเท่าไหร่ ห้า เอ ตรงกับที่โจทย์ถามยังตรงแล้วนี่ไงตรงกับที่โจทย์ถามแล้ว โจทย์ถามคือตรงนี้ C บวก B น้อยกว่าคุณดูนะแหลมแหลมหันมาหันมาชนหันมาชน C บวก B แต่เราพิสูจน์จากเงื่อนไขได้ว่า C บวก B มากกว่าแหลมแหลมหันไปอีกทางหนึ่งหันไปชน ห้า เอ แสดงว่าสิ่งที่เราพิสูจน์ไม่ตรงนะครับเดี๋ยว อ่าเพื่อเพื่อให้มองชัดขึ้นนะ <laughs> จับมันมาวาร์ปกันอย่างนี้เลยนะครับสิ่งที่เราพิสูจน์เนี่ยเห็นเห็นไหม ไม่ตรงกับข้อสรุปที่ให้มาข้อเท็จจริงที่เราพิสูจน์จากเงื่อนไขเนี่ยตรงเนี้ย นะไม่ตรงกับข้อสรุปที่ให้มาเพราะฉะนั้นข้อสรุปไม่จริงหรือเท็จนั่นเอง นะจบแล้วตอบว่าไม่จริงข้อนี้นะครับไม่จริงนะวันนี้เราได้พื้นฐานเรื่องอะไรนะครับเราได้พื้นฐานเรื่อง เกี่ยวกับการ เกี่ยวกับการทำเงื่อนไขสัญลักษณ์นะครับที่มันเป็นติดเศษส่วนนะซึ่งหลายคนบอกว่าข้อนี้ถือว่าเป็นข้อยากนะครับจริงๆข้อนี้ก็มีน้อง inbox มาถามผมนั่นแหละนะผมก็เลยเฮ้ยตรงกับสิ่งที่กำลังสอนอยู่พอดีนะเวลานี้เลยนะครับก็ เลยเอามาสอนนะครับวันนี้เราจะได้หลักการพื้นฐานที่สิบสองและก็คือเรื่องของเงื่อนไขสัญลักษณ์ที่ติดเศษส่วนซึ่งมันใช้หลักการพื้นฐานทางเศษส่วนนะครับแล้วสังเกตว่าเวลาอธิบายเนี่ยจริงๆผมทำพัวเดียวคือบางทีด้วยตา ด้วยตาเปล่าด้วยมือเปล่าแวบเดียวก็เสร็จแต่ทำไมอธิบายเสียเวลานานจังมามาอธิบายเพิ่มเติมเรื่องการย้ายข้างอะไรอีกเพราะว่าต้องการเจตนาเนี่ยเพื่อให้เราได้ รื้อฟื้นพื้นฐานนะครับพื้นฐานไอ้พวกการย้ายข้างสมการ หรือการการจะมองเป็นหาตัวมาคูณสองข้างโดยตลอดบวกลบสองข้างโดยตลอดเนี่ยแบบเนี้ยเราเรียนกันตอนป หก นะครับ แต่สังเกตว่าทำไมหลายคนยังงงเพราะว่าเราลืมไงเราเราเรียนจบป หก กันมากี่ยี่สิบปีแล้วอะถูกไหมเราก็ลืมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรากำลังทวนในสิ่งที่คืนคุณครูไปสมัยป หก ครูชื่ออะไรที่สอนเลขตอนป หก อะยังจำชื่อกันไม่ได้เลยภาษาอะไรกับสิ่งที่ครูสอนจะไปจำได้ไงนะครับกพเขาก็ดัดหลังพวกเราอย่างนี้แหละเขาเอาเรื่องที่ลืมไปแล้วเนี่ยมาออกข้อสอบนะครับแต่เขาไม่บอกเราตรงๆว่ามันคือเรื่องอะไรเขาจะมาแต่งโจทย์ให้มันงงๆแต่สุดท้ายมันก็คือคิดด้วยหลักการพื้นฐานทางทางเลขที่เรียนมาสมัยประถมแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวตอนต่อไปก็จะเป็น เอาหลักพื้นฐานเหล่านี้น่าจะยังคงอยู่ในเรื่องของเศษส่วนเนี่ยแหละไปไปทำโจทย์รูปแบบอื่นๆนะครับก็ติดตามกันในตอนที่เจ็ดนะครับก็จะมาในวันพรุ่งนี้